ทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ที่ทำการนะครับของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าลุ่มน้ำปายฝั่งซ้ายนะฮะ เมื่อวานนะครับเมื่อวานเราเข้ามา ส่ง เสบียงให้กับทางเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่จุดนี้นะครับแล้ววันนี้มีโอกาสที่จะ พาเพื่อนๆนะครับไปชม ป่ารอบๆที่ทำการนี้แล้วกันนะครับ ทางลื่นนะครับเพื่อนๆ อันตรายเหมือนกันนะครับค่อยๆเดินไป เซลฟี่กับพี่ไม้หน่อยนะฮะ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ ตรงระเบียงนะครับข้างริมน้ำเลยนะฮะน้ำเสียงดังมากนะครับน้ำน้ำปายนะครับตรงนี้มันจะมีน้ำปายกับน้ำห้วยหมากพริกนะครับมาบรรจบกันตรงตรงหน้าหน่วยเรานะฮะ ครับเนี่ยนะฮะเวลาฝนตกหนักนะครับน้ำก็จะท่วมขึ้นมานะครับอันนี้เป็นน้ำขึ้นนะครับเพื่อนๆเมื่อวานนี้ ตรงบริเวณนี้มันจะมีหาดอยู่นะครับแต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นหาดแล้วนะฮะ คิดว่าฝนน่าจะตก ข้างบนต้นน้ำนะครับเยอะนะครับน้ำก็เลยไหลลงมานะครับนิดนึงครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามทางช่องนะครับ ตอนนี้ทางช่อง YouTube ของผมก็มีปุ่ม Super Thanks นะครับซึ่งเพื่อนๆดูแล้วคลิปไหนที่ว่ามีประโยชน์นะครับแล้วก็ชอบอยากจะ สนับสนุนนะครับทางเจ้าที่ทางช่องของเรานะครับท่านก็สามารถกดให้กำลังใจนะครับกดปุ่ม Super Thanks นะฮะเป็นขวัญและกำลังใจให้พวกเราได้นะครับก็จะขอบคุณและก็ยินดีมาก ครับเพื่อนครับวันนี้ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆนะฮะชม ทิวทัศน์รอบๆสถานีนะฮะ อันนี้เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านหน้าสถานีเรานะชื่อว่าห้วยหมากพริกนะครับ ก็หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนะฮะฝนตกหนักเลยแล้วก็น้ำหลากนะฮะ แต่เช้านี้น้ำลดลงไปแล้วเยอะเลยนะฮะ นะร่องรอยเมื่อคืนนี้ก็จะขึ้น มาเกือบเกือบเมตรเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้น้ำยังเป็นสีโอวัลตินอยู่นะฮะ อันนี้พื้นที่ป่ารอบๆสถานีนะครับก็จะชุ่มชื้นไปด้วย หยดน้ำนะครับ หลากหลายด้วยพืชพันธุ์นานาชนิดนะครับเพื่อนๆ โอ้ สดชื่นมากๆนะฮะ <coughs> ครับตอนนี้ผมอยู่ กับพี่ไม้นะฮะใหญ่มากครับเพื่อนๆโอ้นี่นะฮะ มีป้ายเราติดไว้ด้วยนะครับเขตห้ามล่าสัตว์ป่า นะครับโอ้โห ต้นใหญ่มากเพื่อนอายุน่าจะหลายร้อยปีนะครับ นี่นะ เซลฟี่กับพี่ไม้หน่อยนะฮะ สุดยอดสุดยอด โอ้ทั้งใหญ่นะครับเพื่อนๆสุดยอดเลยนะฮะใกล้ๆนี้ก็จะมี ต้นบุกนะฮะต้นบุก นี่นะครับ ที่ผมถ่ายดอกเขาสักครู่นี้นะ ลำต้นแบบ น่ากลัวเลยนะเพื่อนนึกว่างูนะฮะ ลำต้นใหญ่มากนะครับ ว้าว ครับแถบนี้ก็ ดอกบุกเยอะเลยเพื่อนๆนี่นะฮะ เนี่ยพวกนี้ถ้าเขาสุกก็จะเป็นอาหารของนกนะครับ นกชอบมากเลยนะฮะ สวยงาม สีสันป่านะฮะ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆมันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะฮะมันคล้ายๆต้นปอนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นปอชนิดหนึ่งหรือเปล่านะฮะ แต่ ชาวพื้นเมืองแถบนี้กะเหรี่ยงนะกะเหรี่ยงเขาเรียกโปนะ ต้นโปนะฮะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับแต่โตไวมาก อยู่ขึ้นอยู่ริมน้ำนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ ส่วนอันนี้นะครับเป็นลูกสะบ้านะฮะ นี่นะฮะเผื่อ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้ถือว่าลูกขนาดกลางนะครับเพื่อนๆเท่าเกือบเท่าฝ่ามือนะฮะอุ้งมือถ้าลูกใหญ่เขาจะประมาณนี้เลยนะฮะ ลูกสะบ้านะครับ ที่เขาชอบไปแต่งตามร้านอาหารนะฮะที่เป็นเป็นฝักนะฮะฝักใหญ่ๆโค้งๆนะฮะ ลูกสะบ้าน่าจะเครือเขาน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ เมื่อเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ อันนี้เป็นลูกที่มันแตกออกมาแล้วนะจากฝักแล้วนะฮะ ลูกสะบ้า เด็กๆบนดอยนะครับเอาไปเล่นกันนะฮะ ก็เป็นเกมกีฬาสนุกสนาน อ้าวไม่มีอะไรถ่ายให้ดูนะครับถ่ายพวกนี้นะฮะ สวยงามเลยนะฮะ มีต้นมะม่วงป่าอยู่ต้นหนึ่งนะฮะต้นใหญ่มากนะครับใกล้ๆที่ทำการนะฮะ แต่ปลายมันรู้สึกว่ายอดเขาจะหักหรือไม่ก็ อ๋อไม่หักนะครับมัน มันงุ้มลงมานะครับ นี่นะฮะ ก็มะม่วงป่าก็ขยายพันธุ์ง่ายอยู่นะครับเมล็ดของเขาก็จะ เวลามันร่วงลงมามันก็แตกต้นอ่อนนะฮะ เป็นที่ เป็นอาหารที่โปรดปรานของพวกเก้ง ครับสัตว์ป่าต่างๆนะฮะ ส่วนต้นนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นต้นดีหมีนะเพื่อนๆนะ ต้นเล็กของเขานะฮะ ต้นดีหมีนะครับใบเขาจะลักษณะนี้เขียวๆนะหน้าร้อนหน้าอะไรก็ ใบมันจะไม่ค่อยร่วงหล่นนะครับเพื่อนๆ พันไม้หลากหลายชนิดจริงๆเลยนะครับเยอะแยะมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นป่าที่สมบูรณ์มาก นะครับ อ่านี่เครือสะบ้าครับเพื่อนๆเครือสะบ้าลูกสะบ้านะครับเครือใหญ่ๆนี่นะครับ นี่นะฮะ เวลาเขามีฝักออกฝักออกลูกนี่เยอะเลยนะครับ นี่นะฮะ เวลาได้เดินป่าแล้วรู้สึกว่ามัน มีชีวิตชีวานะครับเพื่อนๆสดชื่นนะฮะ อันนี้เดินแค่เดินดูรอบๆนะฮะสถานี ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ไปลาดตระเวนป่า นะครับก็อาศัยถ่าย แบบนี้ให้เพื่อนๆชมไปก่อนเพื่อ ให้คลายความคิดถึงกันนะฮะน้ำเบาลงนะครับเริ่ม ลด ปริมาณลงแล้วนะครับคือน้ำ ภูเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับถ้าฝนตกเยอะๆแล้ว มันไหลลงมาแรงนะครับมันสะสม ไหลบ่าหากันนะครับ ซึ่ง แถบนี้เป็นภูเขาทั้งหมดเลยนะครับทำให้น้ำมันลงมาแรงแล้วก็รวมตัวกันได้รวดเร็วมากนะครับเวลาไปนอนป่าหน้าฝนเนี่ยนะฮะ นอนริมตลิ่งนี่ก็อันตรายนะครับ แต่สักชั่วโมงสองชั่วโมงผ่านไปน้ำเขาจะลดลง นะฮะแต่ความขุ่นความสีของเขายังเป็น สีโอวัลตินอยู่นะฮะ เนี่ยฮะเครือเครือสะบ้านะครับเพื่อนๆเครือใหญ่เลย เนี่ยเพื่อนๆครับ ร่องรอยของน้ำหลากที่ผ่านมานะครับ โอ้ พัดเอาหินก้อนนี้มาด้วยนะเนี่ย สวยงามมาก นี่ลักษณะเป็นหินกัดเซาะนะครับมีชั้นหิน โอ้ ธรรมชาติเขาสร้างนะฮะ สวยงาม พาทุกคนมาชม น้ำปายนะครับใกล้ๆที่หน้าสถานีนะฮะ โอ้ยแรงมากครับเพื่อนๆอันตรายนะครับเวลาน้ำป่าไหลหลากมานะฮะ มันก็จะท่วม ใบต้นหญ้าอะไรใบไม้อะไรพวกนี้หมดเลยนะฮะ จะสังเกตจากร่องรอยนะครับ ที่มีพวกกิ่งไม้นะฮะที่น้ำพัดมานะครับ มาติดค้างอยู่ตาม ต้นไม้พวกนี้นะฮะ นี่ผมจะเดินใกล้ๆนะฮะเดินสำรวจใกล้ๆไม่กล้าลงไปไกลนะฮะ ด้านนี้ก็เป็นอ่า ภูเขานะครับ สูงขึ้นไปเลยระดับเก้าสิบเลยนะฮะเดินขึ้นไม่ได้แน่นอนนะฮะ นี่นะครับ แรงมากแรงมาก ข้างในนี้นะเพื่อนเดี๋ยวพาไปดูข้างในนิดนึง มันจะมีแก่งเล็กๆอยู่นะฮะ ลองดูว่าเราจะเดินไปได้ไหมนะครับ ก็เสียงน้ำแรงมากครับเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้ยินผมนะฮะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าจะเดินได้ไหมนะฮะค่อยๆดูอยากไปดูตรงโน้นนะฮะ ตรงโน้นมันจะมีเวิ้งเป็น หินออกไปอยู่นะฮะลองไปดูกันครับ จะค่อยๆเลาะ หินนี้ไปนะฮะ ค่อนข้างลื่นมากเลยนะครับเพื่อนๆ อืม เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะฮะ ค่อนข้างลื่นนะครับเพื่อนๆ อันตรายเหมือนกันนะครับค่อยๆเดินไป หินมันจะลื่นมากนะครับ ลักษณะมันมีตะไคร่น้ำนะครับเพื่อนๆมีตะไคร่น้ำแล้วก็เปียกน้ำนะฮะมันลื่น โหหินแต่ละลูกนี่ โดนน้ำกัดเซาะนะครับ เป็นชั้นหินนะครับเพื่อนๆโอ้โห นี่เลย นะเดินมาถึงลานหินแล้วนะครับเพื่อน โอ้กว้างพอสมควรนะฮะ นี่นะครับ ว้าว โอ้น้ำแรงมาก เชี่ยวกรากเลยนะครับน้ำเชี่ยวกรากมากอันนี้ข้ามไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับเพื่อนๆอันตรายมากนะ น้ำแรงมากนะนอกจากว่าจะมีสลิงหรืออะไรที่เรามัด ข้ามไปนะฮะ ดูดูความเชี่ยวกรากของสายน้ำนะฮะ โอ้อันตรายนะครับ ก็โอเคครับเป็นสีสันเล็กๆน้อยๆนะครับในยามที่เราไม่ได้ไปเดินป่านะฮะ ครับก็พาชมแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเดินกลับแล้วนะฮะเพื่อนกลัวฝนตกข้างบนแล้วน้ำมันจะลงมาอีกนะฮะอันตรายนะครับเดี๋ยวจะกลับไปไม่ได้นะ โอเคครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ โอ้ย วันนี้ผมก็ถือโอกาสนะครับได้มาส่งต่อ อ่าเป็นอุปกรณ์การเดินป่านะครับก็คือไฟฉายนะครับที่ คุณพี่เยาวรัตน์นะครับพี่เยาวรัตน์ซึ่งพี่เขาก็ติดตามทางช่องเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะใน TikTok หรือว่าทาง YouTube ด้วยนะครับพี่เขาก็เห็นความตั้งใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่เราหลายๆคนนะครับ ก็อยากจะสนับสนุนนะครับ ก็ส่งอุปกรณ์มาให้นะฮะเป็นไฟฉายนะครับ ก็ผมวันนี้ผมก็เลยเอามาส่งต่อให้นะมามอบให้กับน้องๆที่นี่นะครับเนื่องจากว่าที่เขตห้ามล่านี้นะครับไม่มีไฟฟ้านะครับเพื่อนๆอยู่ในป่าลึกเลยนะครับไม่มีหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ หมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดก็ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะครับซึ่งเป็นยี่สิบกว่าโลที่เป็นถนนในป่านะครับการเดินทางก็ลำบากมากนะครับ
ต้นไม้ล้มพัง
ถนนบางจุดมันสไลด์นะครับต้องขุดดินนะฮะ ต้องมีจอบมีอะไรติดมาด้วยนะฮะแล้วบางจุดมันก็ เขาเรียกว่าถนนขาดไปเลยนะต้องเอาหาไม้หาอะไรมาต่อ แล้วก็ขุดดินเพื่อให้รถเข้ามาได้นั่นเองนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนอุปกรณ์นะครับในการเดินป่าในการดูแลรักษาป่านะครับแต่เขาบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้ เรียอะไรหรือเรียกร้องนะครับเพียงแต่ว่าบางท่านเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์หลายคนเลยบอกว่าอยาก จะมีส่วนในการดูแลป่าสัตว์ป่านะครับอนุรักษ์ป่านะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสนะครับ ก็ขออนุญาตเป็นสื่อผ่านนะครับ ให้กับ พี่ๆแล้วก็น้องๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เดินป่าพวกไฟฉายพวกไฟชีตเต็นท์หรืออะไรรองทงรองเท้าได้หมดเลยนะครับก็ยินดีนะครับยินดีรับนะครับแล้วก็ จะส่งต่อให้นะครับเจ้าที่ที่เขาเดือดร้อนจริงๆนะครับ
ประเทศไทยทวีมีชัยชโย
วันนี้ก็คงจะออกไปแล้วนะฮะ ก็กลัวฝนตกอีกนะครับฝนตกหนักอีกก็ทางขาดทางลำบากก็จะ แย่เลยนะครับทีนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับโดยเฉพาะ ท่านที่ กดปุ่ม Super Thanks ให้นะครับก็ขอบคุณมากลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ